Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ bao chon ได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โรงน้ำตาลสหเรืองเพิ่มพลังการผลิตขยายโรงงาน แห่งที่สองนะครับ ระวังผู้แอบอ้างฝากเข้าทำงานกับโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับสำหรับข่าวนี้มาแจ้งข่าวกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รอบๆนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อย ครอบครัวสหเรืองนะครับในบริเวณจังหวัดมุกดาหารและ จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ทำสัญญากับโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ครอบครัวชาวไร่อ้อยสหเรือง ทุกท่านนะครับ ในปีนี้นะครับ โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับเพิ่ม การผลิตนะครับ ขยายโรงงานแห่งที่สองเพื่อรองรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยซึ่งจังหวัดมุกดาหารมีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยปลูกอ้อยอย่าง มากนะครับและจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับจึงขยาย ด้วยวงเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับในงบประมาณนี้นะครับขยายต่อโรงงานน้ำตาลนะครับเพื่อรองรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับเพื่อลดการรอคิว การรอคิว อย่างยาวนานในการ ส่งอ้อยนะครับเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับจากเดิม การผลิตนะครับพลังการผลิตของ กำลังการผลิตของโรงงานน้ำตาลสหเรืองนั้นนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนตันนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับเพิ่มโรงงานเพิ่มกำลังการผลิตเป็นสามล้านหนึ่งแสนตันนะครับซึ่งจะสะดวกสบายต่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยครอบครัวสหเรืองในจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปีนี้นะครับและยังมีอีกข่าวนะครับที่ทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ ประกาศแจ้งให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับเรื่องระวังผู้แอบอ้างช่วยเหลือเข้าทำงานนะครับโปรดอย่าหลงเชื่อบุคคลหรือเอกสารใดๆที่แอบอ้างว่าจะสามารถช่วยเหลือให้ท่านหรือลูกหลานของท่านเข้าทำงานกับโรงงานน้ำตาลสหเรือง หากผู้ใดประสบปัญหานี้โปรดแจ้งนะครับโทรที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม หก ห้า ห้า สาม ห้า สอง บริษัทจะพิจารณาดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่แอบอ้างดังกล่าวอย่างถึงที่สุดต่อไปนะครับ ซึ่งกระบวนการสรรหาคัดเลือกบุคลากรของโรงงานน้ำตาลสหเรืองจะให้มีการยื่นใบสมัครนะครับประสานและติดต่อกับผู้สมัครทุกรายผ่านทางบุคคลของบริษัทสหเรืองจำกัดเท่านั้นและไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับจึงขอเรียนว่าบริษัทสหเรืองจำกัดเป็นองค์กรที่มีการกำกับดูแลกิจการและการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลพร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมงานมีนโยบายแนวแน่วแน่ที่จะเปิดรับผู้สมัครเข้าทำงานทุกคนอย่างเสมอภาคตามคุณสมบัติและความสามารถของบุคคลนั้นๆจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันฝ่ายบริหารโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับก็อย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างนะครับท่านผู้ชมทุกท่านมาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ